สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ ข่าวนักลงทุนจีนหันมาสนใจลงทุนหุ้น onshore หรือ A-shares อาจกระตุ้นการหมุนรอบเปลี่ยนตัวเล่นในระยะสั้นถึงปานกลาง โดยเทขายทำกำไรออกจากหุ้นจีน offshore ในฮ่องกงและสหรัฐ แล้วผันเงินมาเข้าลงทุนหุ้นจีน A-shares ก็เป็นได้ค่ะ Fund to Do ปรับพอร์ต สับเปลี่ยนออก เค ที China หนึ่ง ส่วน ออกไปพักไว้ใน เค ที เอส ที Plus ส่งผลให้สัดส่วนใหม่เป็นดังนี้ เค ที A-shares สาม ส่วน เค ที China สอง ส่วน เดิม สาม เค ที เจ พี Fund หนึ่ง ส่วน เค ที เวียดนาม หนึ่ง ส่วน เค ที Blockchain หนึ่ง ส่วน เค ที Energy หนึ่ง ส่วน เค ที Oil สอง ส่วน และ เค ที เอส ที Plus ห้า ส่วนจากเดิม สี่ ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สาม จุด บวก หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหกสิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นในระดับเดียวกันกับตลาดหุ้นภูมิภาค จากคาดการณ์เฟดมีโอกาสปรับลดดอกเบี้ยในรอบการประชุมกันยายนนี้เป็นครั้งแรกจากช่วงปลายปีก่อน ขณะเดียวกันค่ะ กนง.ปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หนุนตลาดอีกแรง ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบสี่ ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทแข็งค่าเคลื่อนไหวทิศทางเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคจากปัจจัยที่ดอลลาร์อ่อนค่าหลังตลาดยังย่อยข่าวตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าคาด ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดทะลุระดับ สี่หมื่นสามพัน จุด ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่สองติดต่อกัน โดยรับแรงหนุนจากมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจสหรัฐท่ามกลางกระแสคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด นิกเกอิปิดไปที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกโดยรับแรงหนุนจากการที่สหรัฐและจีนบรรลุข้อตกลงขยายเวลาการเรียกเก็บภาษีศุลกากรระหว่างกันจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสามจุดสี่หก จุด บวก ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สอง ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดทำนิวไฮติดต่อกัน โดยตลาดยังคงได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดสองเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ หกพันสี่ร้อยหกสิบหกจุดห้าแปด จุด บวก ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามจุดหนึ่งสี่ จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกแต่ระดับสูงสุดในรอบเกือบ สอง สัปดาห์ในวันพุธ โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่ม Healthcare และกลุ่มเทคโนโลยี ท่ามกลางความคาดหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนหน้า ซึ่งช่วยกระตุ้นบรรยากาศการลงทุน ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันแปดร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสองสาม จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ท่ามกลางกระแสคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้า หลังสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมที่ต่ำกว่าคาดเมื่อเทียบเป็นรายปี ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสองดอลลาร์หกสิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาลสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบที่สูงเกินคาดนอกจากนี้ค่ะ ราคาน้ำมันยังถูกกดดันจากการที่สำนักงานพลังงานระหว่างประเทศระบุว่าอุปทานน้ำมันโลกจะเพิ่มขึ้นเร็วกว่าคาดทั้งในปีนี้และปีหน้า ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบห้าดอลลาร์หกสิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธด้วยรับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวลง นอกจากนี้กระแสคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนยังเป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาทองคำปิดในแดนบวก สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามพันสี่ร้อยแปดดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐ และดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนกรกฎาคมสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ